ได้เขาตำแซ่บ
พี่ใหม่มายืนรอแบบนี้เลยเหรอ ไม่ใช่
พี่ใหม่สุคนธวาเหรอ
อะไรนะ
พี่ใหม่สุคนธวาเหรอ
ใหม่เจริญปุระ
อ๋อ
ต้องเท
ของเธอรักท่องเทบาบาเทบาบาเทบา
พร้อมยังเตงทุกคน
พอ เออ
แถบ
สวัสดีครับเตง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจจะต้องสองชุดพี่ เพราะว่าอันนั้นอีกตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เด้อพอดีเลย
ประชากรหนาแน่น
โอบอุ่นดี
ตัวนี้เลยจ้าที่รัก
เอาอันนึงตั้งอันนี้ก็ได้
ได้จ้ะนั่งตรงไหนได้บ้าง
ทรงลงเซงเลงมากเลย
ใครใครนั่งกับพ่อใครนั่งกับพ่อได้บ้าง ใครย้ายมานั่งกับพ่อได้นะลูก
เดี๋ยวนี้ก็ได้อบอุ่นพี่หมอนเขาขอเก้าอี้นะ
เอาไปเลยครับ
เดี๋ยวหาให้ตัวนี้ก็ได้ครับตรงนี้
งอไหมลูกงอไหม
เออเต็งเล่งเต็ง
เอาเสด็จพี่กับอันพระธิดาคือตีกันแล้ว
อยากส้มตำอะ
ตำเองใช่ปะ
นั่นแหละตำบักหุ่งที่ใส่
มาเตี้ยล่ะไปตำบักฮุงก่อน
ที่หมองตำนี่กับป้าฝีมืออุ้งยิงอะ
ตรงหุ่นไปต
อันนั้น
ตรงนู้นไหม
ที่ทุ่ม
อยู่ไหนลูก
ตำมะละกอ
วันนี้มีส้มตำให้ตำไหมคะ ไม่มีลูก ไม่มีลูก
ที่ตำส้มตำอยู่
ยังไม่ได้เตรียมให้
มันบอสวง
มันบาสวง
แปลว่า
มันโอ้แต่ว่ามีร้าน
มันไม่สดชื่นค่ะ
อันนั้นร้านใช่ไหมครับ
อ๋อ มันไม่สดชื่น โอเคโอเค
ครับเตง เอาอุงอิง
ไม่
เย็นตาโฟแม่เฟิร์นมาแล้ว
ใส่ร่มๆลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟแม่เฟิร์นมาแล้ว ฟู้ดทักหนึ่งคันพวด ตำเองได้ไหมคะ ว้าว
เดี๋ยวเปิดร้านแข่งค่ะบอกว่า
พี่วัดมาช่วยกันสิ
ได้เลยเตง
ปลาร้าแซ่บ
จักแสบบ่แสบนะจ้า
ๆอืม
อ่าขอ
เอาแล้วคนสวยมาตำส้มตำ
อ๋อครับผม
ได้ค่ะ
เองจ้าโคกนี้ประมูลที่
วันนี้เหรอครับ
ขมูลที่เท่าไหร่เนี่ยคะ
เออประมูลที่
ยังไม่ได้โทรหาทางบ้านเลย
พริกสดก็มีนะคะ
อ้าวไม่ใส่พริกไง
พริกแห้งก็หอมอยู่เนาะ
พริกแห้งก็เผ็ด
ใส่พริกแห้งดีกว่า
เออพริกแห้งเผ็ดหอม
ใช่ครับ
ใส่กี่เม็ด
หนูกินได้ไหมล่ะเผ็ดนะ
อืม
อันนี้มะกอกนะคะมะกอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรทางบ้านก่อนนะเดี๋ยวผมโทรกลับ
อืมสวงสวง
นี่ค่ะ
จะได้จะได้สว่างไสวัย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อืม
ส้มตำ
ภาคเสียงตอนเหรอ
ปลาร้ากุ้งสดนี่ก็อร่อยเนาะ
แมนจ้ะ
อืมปลาร้ากุ้งสดแซ่บๆอย่างเงี้ย
เอามีกุ้งสดด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะ
กุ้งสด
มีเหรอ
ยังไม่มีค่ะแต่แรกว่าจะซื้อ
เออ เออ ถ้ามีก็แจ่มเลยนะ
พี่วัดช่วยหน่อย
จะทำอะไร หนูปรุงไหมล่ะพี่จะโขกให้
ช่วย ช่วยพากย์ช่วยพากย์เสียง
เป็นไงปะเนาะ
ธรรมะทแมนมาก เปิดร้านได้เลย
อืม
อุ๋งอิ๋งตำแซ่บ
เลิศเลิศเลิศโอ๊ยประกอบก็มีเลิศไหล
มีมีครบนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ค่ะ
พอมาแล้ว
ครับ ผู้หญิงกำลังทำส้มตำ
เดี๋ยวเขาปรุง เดี๋ยวหนูจะปรุง อันนี้ให้เป็นฝีมือองค์อิงไปเลยโคกหนึ่ง เดี๋ยวสมบูรณ์เอาอีกโคกหนึ่ง
อืม
อืม
ก็เป็นยี่สิบหก
ได้แปด สิบสอง
โอเค ขอโทษ หนึ่งสองแล้วพี่น้องพี่วัดบอกแล้ว
พี่วัด
ครับเต็งเอาอะไร
โอ้ยหัวลูกแม่
โอ้
จะยิบให้
sorry ค่ะลูก
มีมีเขียงเล็กมั้ยมีไหมไม่ได้ออกมา
เก่งเล็กไม่มีเลยค่ะ
ระวังนะลูก
อืม ปาดปาดมะเขือเที่ย
อืม แม่ค้าเร่งด่วนค่ะ
ฉบับองค์อิง
ใจทำฮีทำฮอน
กินหัวตำบักหุ่ง
บออันเป็นห่วงอันมือนี่ล่ะ
เออ
อืมเร่งดี
สูตรอ้ออเป็นเด่นน้องปองปาย
สูตรอุ้ง
กินแล้วเข้าห้องน้ำ
สูตรอุ๋งอิ๋งต้องมีรสดีเด้
ๆอืมพี่ดิว
โอ้ยอย่าว่า
พี่ดิวมาพอดีเลยอามพี่ดิวสองร้อยครบค่ะ บอกเลยพี่ดิว
เอาแล้วเหรอ
อืมมาแล้ววันเนี้ย
แล้วก็ใส่
อะไร
เดี๋ยวแจ้ง
น้ำตา
พี่ดิวมาแล้ว
น้ำตาลมีน้ำตาลใน
ล
อ่า
นี้ด้วยนะคะ
การผัดก็มี
อุ้ยพี่ดิวเปิดกระจกเลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
พี่ดิวกินตำบักหุ่งไหม
ลงส้มตำของลูกเร็วเร็วเร็ว
ตำมะละกอไหม
กำลังลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ตำเลย
โอ้ยบ่ผู้รถกับผู้บ่รถไม่ใช่ศูนย์
แต่งหน้าที่ไหน
ยูวี่
ซ้ายมือนี่เลยพี่ดิวลงรถตรงนี้เลย
โอเคตามมงฮงตามมงฮงก็
มารับอุงอิงเอาใส่อันนี้แล้ว
เหลืออย่าง ปลาร้า
ปลาร้าอันนี้ตักได้บ่คะเอาให้เตยปะคะ
เอาเลยจ้า
มินอันนี้กับอันแกง
เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ อันนี้จะตักง่ายกว่า
ส้มตำไหม ส้มตำไหมอืม
น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
นี่ดิ
มีตำบักหุ่งนะ
เอาเป็นวุ้นบ่อเบียร์วุ้นบ่อลีโอสิงห์
มีตำบักหุ่งนะจ้า
เออเออ
ตำบักฮุงครกหมื่นห้าจ้าครกแรกหมื่นห้าจ้า
นี่แม่ค่ะ พกแรกหมื่นห้า
ลืมใส่อะไรไหม
อืมประเดิม
อันนี้ใส่นี้ อืม
โอ้ลืมใส่บักนาว
อุ้ย หั่นหั่น
แม่ค่ะลืมใส่บักนาว
ใส่บักกอกบ่
ใส่เดี๋ยวแต่สูตรหนู
แล้วแต่สูตรอีหล่าสูตรอีหล่าใส่บ่
ค่อยๆมือนะ
พี่วัดปาดให้นะคะ
อืมแซ่บหลาย
สม
หกครกละสี่สิบบาทพอจ้า
อืม คนสวย
ตั้งราคาเมื่อกี้เลยนะคะ
เออต้อง
ตั้งราคาเมื่อกี้เลยค่ะถ้าถ้าครกนี้ก็
เออรวยเลยครบครบประเดิมก็รวยเลยวันแรก แม่ค้าที่
อ้ายน้ำลายแตก
แม่
เอารสชาติหนูเลย
แซ่บเลยมั้ง
หืมผงชูรสใส่ไป
ใช่แล้ว
เป็นตาสวงบ่น้อเนาะ
เอ๊ะยังไงดีเนาะ
แซ่บแล้วมั้ง
ขาดหยังเออ ไป
ลืมใส่อะไร
ฟังกินแล้วผ่านอยู่
พี่ว่าต้องกินกับหนู
ได้เดี๋ยวพี่จะเอาอีกครกหนึ่ง สองครกจักบาทครับ
จักบาทจ้ะ
แปดสิบบาทจ้า
สิบบาท
นี่เห็นบ่อุ้งอิงเพิ่นใช้เงินบ่เป็นให้พี่วัดเลี้ยงนี่ถูกต้อง
ประเดิมละเฮงเฮง เฮงเฮงประเดิมเฮงเฮงประเดิมเฮงเฮง
เอาแล้วกระปูกระปูอะไรคะเนี่ย
นี่ไงปูปูดองมา
ปู ปูดองใช่ไหม
เอาอีกครกหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำ
ปูปูนาปูเค็มจ้าเขาเรียกปูเค็ม
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับเตง
มันต้องแกะหรือเปล่าหนู
เฮงเฮงค่ะ
สาธุค่ะ
เหรอ
อ่ามาแล้วไฮโซมาเหมาแล้วไฮโซดิวมาแล้ว
โอ้
แล้ว
ให้พี่วัดทำให้พี่วัดทำให้
ดูซิ จะสู้อาหารญี่ปุ่นได้ไหมมาแล้ว
จ้า
จ้ะ
มันไม่ลงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แก
เออ
เอาไหนบอกว่าวัดมาตอนประมาณบ่าย
หืมใครบอก
ฮ้อนใช่ไหม
ฮ้อนอีหลีพี่
มาจากหิมะไง มาจากเมืองหิมะ
แล้วก็มานาเลยจ้ะ
สุดยอดแล้วก็มาลงอะหน้าร้อนบัดนี้
โอ้โห
เออ
วันนี้น้องอุ๋งอิงตำเองนะครับ
พี่ดิวสวัสดีค่ะ
โดยโดย
แม่นจ้ะ
พกแรกประเดิม
อร่อยนะพี่ดิว
พี่หลากินไป
กำลังมา
เนี่ยเพิ่นบ่ส่วงนี่เพิ่นมาตำเอา
มันบ่สวงจ้ะแล้วก็เลยมาตาม
เอาบ่ท่านได้นอนบ่
สองชั่วโมง
สองสมอง
แม่
ลงห่านมา
วันนี้เราตำส้มตำกันที่กองถ่ายนะครับทุกคน
ใช
ใช่ครับ เต่งนั่
่
นี่
นเต่ง
เอาไว้ไหนดี
น้องอุ๋งอิงเป็นคนตำ
มาเดี๋ยวเขาจะตำครก
แซ่บๆ
ใส่
ต่อไป
ใส่ใส่นี่ค่ะ
ปาดเวทีคืออลังการแท้
อา สวดยั่ว
พอโจมาไป
พอโจนะมาชาตลอดค่ะพี่ดิว
อืมพอโจเวียกแล้วหลาย
อุ๋งอิงบอกว่า พ่อโจมาช้านะวันนี้
มื้อนี้น้องอุ๋งอิงตำบักฮุงพี่น้อง
แสดงว่าพ่อโจอดกินเด้อค่ะ
สูตรอุ๋งอิ๋ง
เพราะว่าพ่อโจมาช้า
จริง
คือสิบ่มีอุบัติเหตุเนาะ
มี จองคิวแล้วพี่เดียวคนแรก
ไม่คนแรกไปแล้ว
คนแรกอะไรหนูสิ
อุ๋งอิงไปแล้ว
เออเอออะ
เออ อยู่ที่สนามบิน
สนามบิน
หยุดเลย
เดี๋ยวโคกสอง
อ่าครบสอง
หกสองหกสองตำอะไร
แต่เหมือนเดิมครับเตง
ทำเหมือนกันแต่ว่า
ตำอย่างตำ
คนละสูตร
แม่ค้าบอกพริกอยู่ไสเหรอ
ป้าพี่น้อง มีทอดไก่พร้อมมื้อนี้
นี่จ้าพี่พี่วัด
อันนี้ลงทานป่ะครับ หรือว่ายกมาเอง
อันนี้เพิ่มมาขาย
ยกมา
เอง
ค่ะ
เองไม่มาขาย
ขายหน้าบ้านดิวเออน้องๆเยอะ
อ๋อ วันนี้ยกกองมา
อืม
ข้างนอกเลยครับ
ใช่
แต่งนงแต่งหน้าก็อยู่ที่นี่
เอาอุ๋งอิ๋งก็เป็นพริกแห้งของพี่ก็เป็นพริกสด
ก็นี่ไงแบบพริกอีกอันหนึ่ง
โอ้
หลานน้อยท่านได้กินข้าวอยู่พี่น้อง
อุ้ยถุงมันเล็กไปอะเธอ
นี่พี่น้อง
พี่วัดจะรอดบ่อุงอิง
ถุงมันเล็กไปอะค่ะ
มาถือว่าใส่กันเลยครับ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูถือไปเอง
ถือไปถือไปเลย
ได้ค่ะ มีซ้อนซ่อมซ้อนซ่อมอยู่ใส่เนาะ
อากาศ อากาศเมืองไทยเย็นแบบญี่ปุ่นมากจ้ะ
รอติดตามนะครับ ทุกคนคายอ้อนะรอติดตามคายอ้อนะครับภาพยนตร์ระดับชาตินะครับ
อะพี่ดินเหยียบเข้ามา
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน เดี๋ยวไปพักเบรกกินข้าวนะคะทุกคน
ไม่เห็น มรดกโลกนะนี่
เดี๋ยวให้วัดตำ
หนังเรื่องนี้นี่
อืมซอฟต์พาวเวอร์ไทยเลยนะ
ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ดิ
อืมโกอินเตอร์จ้ะ
เนี่ย ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์
อืม
เอาแซ่บๆเด้อ
ชอบแบบ ชอบแบบเปรี้ยวหวานปะครับ
เขาไปนั่งกินใส่
ยูหันเลย
ตรงเต็นท์
มีที่นั่งเหรอองค์หญิง
นี้จ้ะ
โอ้โหเบิ่งพี่น้องพูดน้อยๆนึงแหมเมื่อยบ่อย่า
โอ้ย
แรงแรงนี่เขากับยาวยาวน้ำกันบ่
บอค่ะหนูต้องกลับไป
น้องอุ๋งอิงต้องกลับ
อ๋อแล้ววัดล่ะ
คงไม่ได้อยู่
อยู่ครับ
พี่วันนั้นลาได้ที่หนูว่าลาไม่ได้เลยอะ
ก็ต้อง เราต้องอยู่ด้วยกันดิวี่
วันนี้แสดงที่ไหนสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะอุ๋งอิ๋ง
อยู่อุดร
อ๋ออยู่อุดรอ๋อ
อยู่ที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
วันนี้อยู่อุดรนะครับไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งได้กลางคืน
งอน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 
เจอกันเลย
แซ่บๆนี่ตำบักฮุงก่อน
เจอเลย
เดี๋ยวไปนั่งถ่าเพราะว่าเอากับข่าวมาอยู่
พี่พี่โจ
อะไรพี่ท็อฟฟี่อะไร
พ่อโจมายัง
พี่ท็อฟฟี่สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
พี่ท็อฟฟี่
โจมายัง
สวัสดีค่ะ
สามสี่ action พี่ท็อฟฟี่
โจมาไหม
ห้า
ถ้ามา
ห้าสี่สามสอง action
ทำไมไม่เห็นเลย
ฮะ
คือบ่เห็น
เขานัดบ่ายนู่นคนนั้นน่ะ
เนาะแล้วงานหนูวัน
อืมเพราะของเราอ่ะนัดเที่ยงไง
นัดเที่ยงอ๋อแต่งหน้า ลืมไป
พี่โจบินมาไหมหรือว่าขับรถพ่อโจ
อ่า ขับรถพี่
อ๋อ
เจ้านอนเนี่ยก็น่าจะฮอดแล้วล่ะครับ
เบียร์ไปเอากับข้าวมาไปกินข้าว
เปลืองเปลืองนิดหน่อยเด้อพี่
กินข้าวไหม
พี่วันแล้วยัง
อันนี้กินข้าวเช้าอยู่
ฮอดได้ได้ทีเดียว
เสร็จแล้ว
ฮอดหลายคนหลาย
เดี๋ยวไอไปหากินข้าวกัน
ครับคู่หมาทำไมเด้อ
วัดไปกินน้ำกันอยู่พุ่นเด้อ
ครับผม เจอกันเลย
ไอไอที่เราถ่ายอันเดิมมันต้องเข้าไปข้างในอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับผม ชื่อชื่อท็อฟฟี่ครับ
อันปลาร้าอันเข้มป่ะพี่
เอาทีนี้เราพูด
บ่หูจ้ะผสมมัวละ
ว่าวคอยคอยบนเธออยู่
อืม
มัว
ในฉาก action
หมดเลย
ในห้องให้เขาว่าสันติ
เห็นไหม
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งด่าผมนะ พี่พี่ FC อย่าเพิ่งด่าผมนะ ผมทำตามหน้าที่นะครับ
เข้าไปถล่มไล่ได้เลยนะคะ
ครับ ไลค์สิโถ่เอ้ย
อ๋อ
อุทานถล่มไล่เหรอ
ถล่มไล่พี่ทอฟฟี่ได้เลยนะคะ
ไล่ไปเลย
ไล่เลย
พี่หมอนเองรอชิมให้หน่อยนะ
ครับผม
ได้ค่ะ
พี่หมอน
จ๋า
เองหน่อยหนึ่งซะ
เพราะว่าอันนี้ต้อง
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ไปประชันกับพี่
โอเคป่ะ
พี่วัด
ก่อน
ข้างในดีกว่าป่ะ ร้อน
พี่วัดปะ
ครับ รอด้วยเสร็จแล้ว
เอ้าเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานให้นะคะ
มาตั้งรถนี่
เอาแล้วของหนูก็หมดความหมายสิ
ไม่หมด
ไม่หมด
เดี๋ยวพี่กินด้วย
ตำไปนี้บ่พ่อกันกินแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ค่ะ
พี่ถ่ายรูปกับพี่เขาไหมลูก ไม่จอยเลย
อ่า
เอาพี่วัดปะ
สมาร์ทข้อแล้วเพิ่นหิวเขาวแล้ว
ครับเตงเล่นเตง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ซ่อนจ้า
พี่วัด
เอาให้พี่เขาลูกให้พี่เขา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หลงกันเนาะ
ตกลงของเขาอ่ะ
ต้องชิมนะว่าของใครอร่อยอุตส่าห์ไปตามมา
เออเอาที่ให้คะแนนไม่ขวดแสบได้
ยังยัง
เดี๋ยวแฟนไปเองไปแฟนไป
ค่ะ
เอาคนละแม่ของหนูมัน
แสดงว่าน้องหล่องกินแล้ว
เราข้าวไหน
เรียบร้อย
อ๋อข้าวได้ เอาตรงนี้ลูก